ที่จังหวัดพิจิตรค่ะจะพาไปต่อกันที่วัดบางคลานอําเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะทางวัดนะคะเขาได้เตรียมจัดงานพิธีบําเพ็ญกุศลถวายพระครูพิบูลธรรมเวทนะคะหรือหลวงพ่อเปลืองอดีตเจ้าอ,อาวาสวัดบางคลานครบรอบวันมรณภาพไปชมสกูลพิศเศษกันค่ะ บุเจริญพรญาติโยมสารทุชนท่างหลายสืบเนื่องด้วยวันที่18กุมภาพันธ์2568เป็นวันคล้ายวันมรณภาพของพระเดชพ,พระคุณหลวงพ่อพระครูพิบูรลธรรมเวททางวัดคืออธตมาในานามเจ้าวาดวัดอิรัญรามหรือวัดบางคารพร้อมด้วยวยาวิจกรกรรมการวัด และกาสิทธิยาุสิทธิท์จะจัดงานพิธีบำเพ็ญกุศลถวายให้แก่พระเดชรพ,พระคุณหลวงพ่อพระครูพิบูลธรรมเวทหรือหลวงพ่อเปืองอดีตเจ้าคณะอำเภอพอทัทลรอดีตเจ้าวาดว,าดวาัดทีรัญญารมหรือวัดบังคานที่เวียนมาบรรจบครบรอบในปีนี้ในงานนี้มีพระเดชรพ,พระคุณหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญุ่นเหนือเจ้าวาดวัด,ดพระเชตุพนวิมลมังการารามท่านเดินทางมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดบางคานด้วยส่วนประธานในพิธีในวันนั้นก็ได้เรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยหน่วยงานข้าราชการมาร่วมบำเพ็ญกุศลถวายให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดคือหลวงพ่อพระครูพิบูลธรรมเวทหรือหลวงพ่อเปือง ที่เราได้รู้จักกันนะท่านถึงครบรอบวันคล้ายวันมรณภาพในวันที่12แต่การทำบุญนั้นวันที่18กุมภาพันธ์ก็ขอให้ท่านทั้งหลายติดยานุสิทธิ์ทุกท่านทุกคนที่เคารพศรัทธานับถือในประเด็ชพระคุณหลวงพ่อก็ให้เดินทางมาเวลาดังกล่าวก็คือ14นกาจุด00น,น,น,นเป็นต้นไป นก,กิจมัชฌิมาเดะพเพิลโชว์รายงานจากวัดบางคารจังหวัดพิจิตรครับ